พี่น้องมื้อนี้มื้อสันวันดี หนุ่มอีสานก็สิพาพ่อพี่น้องมาขึ้นบ้านใหม่ หลังนี้แหละครับพี่น้อง
เงินทองก้อนแก้ว ก้อนเงินก้อนทองก้อนแก้ว ก้อนคำ
ก้อนเต่าหรือกับว่า
ห่วยดึกอยังนี่บ่
ว่า
ก้อนเงินก้อนทองก้อนคำก้อนแก้วก้อนเสา
อืม
สี่ก้อน
ดึกเข้าบ้าไป
อย่าเฝ้าดึกเด้อ
อย่าเฝ้าเรือไก่เพิ่นเฮ็ดพิธีสักว่า
บอกค่อยๆดึกมาได้ข่อยก้อนมาหิน
ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้อง พบกับช่องหนุ่มอีสานอินดี้พี่น้อง วันนี้หนุ่มอีสานสิพาพ่อพี่น้องมาขึ้นบ้านใหม่ครับพี่น้อง อ่าเป็นบ้านใหม่ของพี่สาวครับซึ่งเพิ่นก็ได้สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีนะพี่น้องมื้อสันวันดี อ่าพี่สาวเพิ่นก็เลยบอก อ่ามาขึ้นบ้านใหม่อ่ามาติดตามกันน้องพี่น้อง หนุ่มสิพาขึ้นบ้านใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหนุ่มเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปพี่น้องเนาะพี่น้อง ตาเงินกับตาทองนะพี่น้องหาบเงินหาบทองเนาะ
เส้นเส้นเส้นละสิบบาท
นี่ นี่ก็ตาเงินนะพี่น้อง ตาเงินพี่น้องตาเงินกับตาทองหาบเงินหาบทองนะพี่น้องขึ้นบ้านใหม่เนาะ
โอ้ยเพิ่นหนักท้องแล้วครับเนาะ
เอ้ย
หนักคักหนักเนี่ย
มาเด้อลูกหลานข่อยตามาใส่มาเด้
ไปเบิกข้างไฟบัวกันนะ
อ
บัวคือย่างยากแต่ค่ากันหมบ่ยังนี่เป็นยังไงยังนี่ เนี่ยเพิ่นยังคำสิงไง
มาพี่น้องบาดนี้มาขึ้นบ้านใหม่กับหนุ่มอีสานพี่น้องมาย่างนำกันครับ มีหาบเงินหาบทองข้าวของเครื่องใช้ แนวกินแนวอยาก มีทุกอันทุกอย่างพี่น้อง
ตั้งเจ้อยู่ซุ่มกินเย็นบ่มีโรคมีภัย แม่นอยู่บ่
พี่น้องเฮาก็หาบข้าวของเครื่องใช้ ย่างเวียนอยู่นี่สามรอบพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็สิเข้าไปหา เจ้าบ้านเนาะพี่น้อง เจ้าที่เจ้าฐาน เพื่อเข้าไปขออยู่อาศัยเนาะพี่น้อง
พากันไปยังไงมายังไง
คนละมาต่อ
มาไกลมาแม่ก็มีกระลาด
เห็นคนเฮ็ดเฮียนใหม่ใส่หญ้าเต็มโอ้ย
โอ้โอ้ยขอยังบ่
อยากมาอยู่นำ
เออ โอ้ยมาอยู่นำน่ะ
ท้องของขาวบ่เลยมาพร้อมกัน
เออมาได้มาหลายตัวดิ
มาคุณให้
เห็นดีแล้ว
เอามีขันดอกไม้ดอกตอกมาของชมบูชา มีหยังแน่เบิ่งกันนะ
นี่กูแล้ว เอาตรวจเบิ่ง ตรวจตรวจตรวจ จังไปที่นี่ครับคุณน้ำกันไหนเบิ่งก้อนยังไง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อันนี้เป็นหยังนี่
แหนี่แห
ลูกทอง แหลูกทองมองลูกบัว มองลูกบัวเนาะ เบิ่งกันน่ะ
มองลูกไหล
อันนี้ก้อนหยังนี่
ตอบไหมพ่อใหญ่
ก้อนหยังนี่
ก้อนเงิน
ก้อนเงินเอาไว้ นี่ก้อนหยัง
ก้อนทอง
ทองเอาไว้ อันนี้ก้อนหยังนี่
ก้อนคำ
ก้อนคำเอาไว้ อันนี้ก้อนหยังนี่
ก้อนสาว
ทีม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  มาพากันมามา
พี่น้อง หลังจากที่ เจ้าบ้านเจ้าเฮือนเพิ่นได้ตรวจสอบแล้วเนาะพี่น้องมี แหลูกซองมองลูกกัว ก้อนเงินก้อนคำ ก้อนทองคือของดีนะพี่น้อง คันก้อนเสาก็คือแนวมันบ่ดีนะพี่น้องมันหมองมันเศร้าเนาะเพิ่นได้โยนถิ่มเพิ่นบ่เอาเข้ามาในบ้านใหม่นะพี่น้อง อ่าหลังจากเจ้าบ้านเพิ่นอนุญาตแล้ว เพิ่นก็ให้ขึ้นมาพักผ่อนตามอัธยาศัยในบ้านหลังใหม่นะพี่น้อง พี่น้อง พอตกตกค่ำมากอะ ปูสาดปูเสื่อนอนบ้านหลังใหม่เลยพี่น้อง อ้าวเฮาก็มาลุ้นกันว่า บ้านหลังใหม่ที่พ่อพราหมณ์เพิ่นนอนอยู่นี่ เพิ่นสิฝันดี หรือฝันบ่ดีเพิ่นสิฝันจั่งใดพี่น้อง ก็เข้ามาติดตามรับชมเลยพี่น้องเนาะเบิ่งนำกันไปเรื่อยยาวๆพี่น้องเด้อ อ่าหนุ่มอีสานคัน ขาดตกบกพร่องคันเว้าอันใดไปบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อหนุ่มอีสานเป็นคนเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเนาะ ก็อาจสิบ่รู้จักประเพณีแต่เก่าแต่แก่ของอีพ่ออีแม่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ขันขาดต้มใกล้ๆ <laughs>
นอนหลับฝันดีบ่ ฝันว่าไหนล่ะ
ฝันว่าได้เงินได้ทองมีร่ำมีเงินมีทองหลายหลายอยู่เฮียนอยู่ซ่านก็อยู่ดีมีแห้ง
เทวบุตรเทวดามารักษาบ่
รักษาขอรถสมรักษาพร้อม
เนาะ สรุปแล้วพ่อจ้ำเราก็ฝันดีเนาะพี่น้อง ฝันว่าได้เงินได้ทองเนาะครับ
ประเพณีอีสานบ้านเฮาดีๆเนาะพี่น้อง เป็นบ้านใหม่ก็เสร็จสมบูรณ์พี่น้องนี่คือประเพณีเก่าแก่ที่เฮาต้องอนุรักษ์ไว้เนาะ สืบสานไว้เนาะพี่น้อง ประเพณีอีสานบ้านเฮาขึ้นบ้านใหม่นะครับมื้อนี้มื้อวัน มื้อดีวันดีพี่น้อง ต่อไปก็คือการ รับประทานอาหาร
มาพี่น้องมันมากินข้าวนำกันครับพี่น้อง เออมื้อนี้ก็มีของหวานของคาวพี่น้องมีทุกอย่างเนาะ มีข้าวซองบักแตงไทยนะพี่น้อง มีทอดไก่ปีกไก่ แล้วก็มีสิ่งที่ขาดบ่ได้พี่น้องก็คือลาบงัว ซกเล็ก แนวมักของคนอีสานบ้านเรานะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเด้อพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หนุ่มในคลิปใหม่ต่อไปนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพ้อกันใหม่นะพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ